นอกจาก เอฟ ฟิน แล้วยังมียี่ห้ออะไรพี่วันเนี่ย
อ๋อ เอ็ม เค เอ นะครับ
เออ KMA
โอเคเอ็ม
บ้าเปล่า
เอ นะ
<laughs> KMA
โอ้
ดูสิพาผมไปทั่วเลยคนเราเนี่ยเออ
เอ๊ะอยู่ทุกวันยังคิดลืม
เออลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในนอกจากนอกจากจะมีของ เอฟ ฟิน แล้วก็จะมี KMA นะครับอ่ะพี่วัน
ไม่ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ
อะไรมันจำกัดจำนวนเนี่ย
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> เหรอโอ้อะก็ดูราคาก็โอเคอยู่นะครับพี่วันก็ดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาชมสินค้าด้วยตัวเองก็เรียนเชิญนะครับที่ Taweekit Supercenter อยู่ตรงโปรโมชั่นเลยร้านทองมานิดหนึ่งนะครับเลยร้านทองมานิดหนึ่งนะครับอ่าไปทางนู้นอ่าเห็นไหมอ่าคุณลูกค้าจะได้ดูเออนะครับ
โอ้เครื่องคิดเลขไม่ใช่
นี่ อ่า F F อันนี้ไม่ใช่ F ฟินเนาะ KMA KMA นะฮะ
เคเอ็มเอ นะครับ
ก็คุณลูกค้าหลายๆท่านบางคนก็ใช้ F ฟินบางคนก็ใช้ KMA นะครับคนเรารสนิยมไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจคุณลูกค้าตรงนี้แหละครับนะฝั่งนี้นิดนึง
ก็จะมี
อ่าเผื่อ
จะมี Double Mark เนาะ
อ่า อ่าใช่
ยี่ห้อนะครับแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เราจัดรายการอยู่
หลายยี่ห้อหลายยี่ห้อนะครับ จัดรายการนะครับอ่า
มี KMA แล้วก็ เอฟ ฟินนะครับ
อยู่ต่างจังหวัดจัดส่งไหมคะส่งค่ะส่งค่ะ
ส่ง
ส่งคิดราคาส่งตามจริงนะครับเดี๋ยวปรับปรับเสียงไมค์ผมนิดนึง ฮัลโหลสองสามสี่ เสียงเหมือนสายันสัญญาเลย
โอ้อันนี้พี่เป้ามาเอง
<laughs> อ่ะอยู่ต่างจังหวัดส่งอยู่นะครับส่งอยู่นะครับคุณลูกค้าอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสอบถามกันมาได้ทาง inbox เลยนะฮะสอบถามมาได้เดี๋ยวให้น้องแอดมินเอ่อมาถ่ายรูปแล้วก็ดูให้คุณลูกค้าอีกที่หนึ่งนะครับสอบถามทาง inbox ได้เลยนะครับอ่ะมาฝั่งนี้